สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาเทศกาล ต้นคริสต์มาสนะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ จะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศด้านในดูนะครับ ว่ามีอะไร น่าสนใจบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ ต้นคริสต์มาสเยอะมากท่านผู้ชม เนี่ยครับ เทศกาล ต้นคริสต์มาสนะครับ ของจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบห้าโมงเย็นแล้วท่านผู้ชม ลมก็เริ่มมาแล้ว ลมหนาวเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม ลมหนาวเริ่มมาแล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่าน เดินชมนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ลมแรงมากท่านผู้ชม เทศกาลต้นคริสต์มาสนะครับ ประจำปีสองห้าหกนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ครั้งที่สิบสอง เป็นดอกไม้สดนะท่านผู้ชม ดอกไม้สด อันนี้เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม ดอกไม้สดนะสวยดี เนี่ยครับ เดี๋ยวถ่ายดู สูงขึ้นไปโน่นเลย ยาวไปโน่นเลยนะ ตัวนี้จะเป็น อบต.หนองบัวนะท่านผู้ชม ก็จะแปลอักษรเป็นภาษาอังกฤษนะ N O N G นะ หนองบัว เนี่ย B U E แต่บางทีก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอก แต่ว่า พอพอเดาๆได้ เนี่ยท่านผู้ชม สีชมพูนี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะ หนองบัว เทศบาลหนองบัว ต้นคริสต์มาสสวยมาก มีดอกอันนี้ด้วย ดอกอะไรนะเขาเรียก จะมีที่นั่งตรงนี้นะ นั่งถ่ายรูป นี่ไง สวยไหมท่านผู้ชม สวยนะ หน้าหนาวปีนี้ถ้าไม่มีไปที่ไหนก็มาที่นี่ได้นะท่านผู้ชม คริสต์มาสคริสต์มาส สวยนะท่านผู้ชม คริสต์มาส ต้นคริสต์มาสล้วนๆเลย นู่นอยู่นู่นเลย ตรงนั้นจะเป็นภูเขานะท่านผู้ชมเป็นภูเขา เป็นภูเขาตรงนี้ เฮ้ยต้นคริสต์มาสนี่ก็สวยนะ มันจะออกชมพู ชมพูกับแดงผสมกัน ตรงนี้ก็จะเป็นต้นต้นอะไรเหมือน เหมือนต้นอะไรนะ แมงลักเหรอคล้ายๆแมงลักแต่สีสวย อากาศเริ่มเย็นแล้วท่านผู้ชม อากาศเริ่มเย็นแล้ว ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายภาพกัน มุมนี้ก็สวย อันนี้เป็นดอก คริสต์มาสสีแดง กับชมพูนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้ว มุมนี้ก็สวย เป็นเรือนะท่านผู้ชม เป็นเรือแล้วก็มีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างบน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ โอ้อากาศหนาวมากท่านผู้ชม นี่เพิ่งจะมาห้าโมงเย็นหนึ่งนะ ห้าโมงเย็นลมแรงมากท่านผู้ชม <laughs> ลมเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมฝั่งนู้นจะเป็นภูเขานะ น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะภูหลวงภูหลวง เป็นภูหลวงนี่ก็คือภูหลวงจะเป็นภูที่ ภูเขาที่ใหญ่ที่สุด ของจังหวัดเลยนะครับ ก็คือภูหลวงนะครับท่านผู้ชม มาแวะแถบบรรยากาศสวยๆให้ทุกทุกท่านดู เนี่ยท่านผู้ชม ดอกคริสต์มาสล้วนๆเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะท่านผู้ชมแต่ว่า เขายังไม่เปิดไฟเพราะว่ากำลังเตรียมงานกันอยู่ เตรียมงานมาคริสต์มาสกันอยู่ ก็ชมดอกไม้สวยๆไปก่อน มีดอกไม้สวยๆให้ชม ภูเรือสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ สวยงาม นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้วนะท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศดอกมงดอกไม้กัน เดี๋ยวก็เดินเที่ยวชมบรรยากาศ ต้นคริสต์มาส สวยๆ ลมมาแล้วท่านผู้ชมลมแรงด้วย ลมแรงลมแรง เดี๋ยวจะพาทุกๆท่านเดินชม ต้นไม้ดอกไม้สวยๆนะท่านผู้ชม เป็น ต้นคริสต์มาสนะท่านผู้ชมสวยๆ นี่ มุมนี้ก็สวย ข้างบนนู้นมีรูปหัวใจด้วยท่านผู้ชม รูปหัวใจ อุ้ยดอกนี้สวยมากเลย สีชมพู สีชมพูสดใส ชมพูผสมขาว ขาวนิดนึงแดงๆนิดนึง สวยดี อุ้ย เปิดไฟแล้วท่านผู้ชม เปิดไฟแล้วสวย <laughs> สวยงาม เปิดไฟแล้วท่านผู้ชม สวยงามมาก เริ่มเปิดไฟแล้วท่านผู้ชม นี่ เราเราอยู่จนเขาเปิดไฟจนได้ ถือว่าโชคดี ต้นนี้สวยท่านผู้ชม มันดูแปลกๆดีเนาะ สวยดี คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็พาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่อำเภอภูเรือนะครับ จังหวัดเลยนะครับ งานงานเทศกาลต้นคริสต์มาสนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ